อ้าว อันนี้แม่นภาคเลขเพิ่นว่าเฮ็ดให้สร้างยางให้งามไหวอ่อย่อกู้เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้โอกาสดีนาทีทองบุญหลายสายใหญ่บุญหลายสายยาว ลูกกับแม่ก็ได้มาพ้อกันได้มาพ้อหน้าเจอตาพี่น้องคุณพ่อคุณแม่ในมือพิเศษเป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องซออิดพร้อมและก็เป็นการทำบุญเลี้ยงพระในมื้อนี้ศรัทธาสร้างทำบุญอย่างใหญ่คนอะไรลังล้อมมาตั้งดอกต่อบุญบุญอยู่ใสพี่น้องคุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพศรัทธาบุญอยู่กับผู้สร้างตัวอย่างคือศรัทธาตามหลักของธรรมะพระองค์ทรงสีพุทธการเข้ากี่ปางหลังขังเก่า องค์ พระพุทธเจ้าเห็นหูดอกของธรรม ละพระองค์ทุกกรรมภาวะตัณหา กิเลสนา เด้อเบาบางสู่คนมีพร้อม องค์จอมธรรมเลยสี่หนทางที่ไต คุณแม่เอ๋ยบาดย่ำไปโลกใหม่ขอเป็นเสื้อผูกคอนดึงขึ้นจะบอนสูง มาโดนเฮาต่างมุ่งไปสู่ดอกเมืองเมียน แดนสวรรค์ไตรภพนั่งกินนอนใส่บ่อยากไปถึงห้องอบายภูมิสันต่ำ นึกถึงพระจอมธรรมผู้บรรตัดสรู้ เห็นหูดอกปองทางบาดหาขันแตกมา บาดหาขันแตกมา ธาตุมุนดีพี่หากพ่อเป็นหลักเสาพิงได้จองเมื่อเมืองฝ่าอย่างสะท้าสร้างทำบุญหนุนทรงอานิสงส์ต้องใด โอ้ยภายหน้าแม่นอีหลี ลาสาธุเด้อพี่น้องคุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพศรัทธา น้องสออิฐของเฮาพี่น้องทำบุญเมื่อนี้ก็ให้มีแต่ความสุขเด้อพี่เด้อเด้อแม่เด้อพ่อผู้ฟังลำเด้อลามาฟังลำทำบุญเมื่อนี้ให้มีแต่ความสุขอันความจนความทุกข์อย่าเบียดเบียนมาเบียดไกลสิ่งเจ้าทำบุญไว้เป็นบรรดาที่มันทางสิ่งเจ้าทานเด้อก่อสร้างให้บุญคำว่าเลี่ยมนำละเม่นว่าเจ้าสิตั้งประสงค์สิ่งแนวใด ให้สำเร็จลงไปสู่ประการเด้อเจ้า ตกยามเล่นตกยามเศร้ามีราศีสดชื่นอายุยืนให้หอดลอยสักดาน้อยสีทรงพร ลาท่านหนึ่งได้สองเด้อพอเด้อเด้อพี่เด้อถ้าท่านสองได้อามหนึ่งเจ้าท่านแม่ว่าให้เจ้าได้ดอกเงินใจ ท่านได้หน่อยไหลหลายขอให้สมที่ตวนก่อข้องวันเจ้าว่าท่านผู้มางานในมือนี้ฟังลำน้ำมือนี้ก็ให้มีแต่ความสุขอันความจนความทุกข์อย่าเบียดเบียนมาเวียนไกลปรารถนาเดียวใด ให้ไหลมาคือน้ำตามโพ มเวียนสี ลาสาธุเด้อให้พวกน้องพวกพี่มีความสุขมากล้น ให้เอินมัน แม่นหมื่นปีให้รวยล้นเหลือผู้ สู้คน สาธาเอ้ยโอ้ โอ้โอ้ โอ้ยน้อโอ้ยน้อ โอ้ โอ้ โอ้ย ลานา สาธุเด้อพ่อแม่พี่น้องคุณพ่อคุณแม่ผู้กินข้าวไปน้ำฟังลำไปพร้อมสุขสวัสดีจะเป็นของพี่ของน้องเด้อน้องสออิดเด้อทีมงานทุกผู้ทุกคนก็ให้มั่งให้มียิ่งขึ้นไปร่ำรวยเงินทองบ่อืดบ่ยากบ่ทุกข์บ่ยากบ่ลำบากยากจนพี่น้องให้ร่ำให้รวยอยู่ดีมีแห้งความเจ็บยาสะใดความไข่ยาสุมีให้มีเงินมีทองกายกองนองล้นเหลือกินเหลือใส่เหลือใจเหลือท่านกินบ่ไหวใส่บ่เบิดกินบ่บกโจกบ่ลงล่ำล่ำรวยรวยทุกท่านทุกคนครับสาธุปรบมือสดๆให้เจ้าภาพพระเนี่ยครับพี่น้อง ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ